สวัสดีครับพี่ๆน้องๆเนาะทุกท่านทั้งไทยทั้งลาวทั้งต่างประเทศ
เด้อกินข้าวนำกัน
มากินข้าวนำกันเด้อครับเด้อกับแม่บ้านเพิ่นมื้อนี้เพิ่นได้อันนี้ผักหยังเนี่ยโอ้ผักพายบ่ นี่นะ
จักครับน้อง
ผักพายบ่แม่พี่น้องกินกับตำบักหุ่งมีแคบหมูนำพุ่นน่ะ ปลาโตอืม อาหารเช้าของแม่บ้านเพิ่นเนาะมื้อนี้ ปลาทูทอดตำบักหุ่งพ่อแม่พี่น้องนี่นะ อาหารเมนู บ้านเฮาเนาะ แซ่บๆนำกันเนี่ยนะ
อืม
อาหารเมนูวันหยุดวันนี้นะ เพิ่นตำเองแซ่บเอง ตำบักหุ่งพ่อแม่พี่น้อง กินกัน อาหารเช้าๆเนาะเมนูวันหยุดนี่นะ ข้าวเหนียวร้อนๆพุ่นน่ะ มาเด้อครับเด้อทั้งไทยทั้งลาวทั้งต่างประเทศเนาะ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคน
นะ มีแคบหมูกินกับตำบักหุ่งพ่อแม่พี่น้อง ตำแบบบ้านๆเราเลยบ่ต้องใส่หยังหลายตำบักหุ่ง ใส่ปลาแดกตวง ก็แซ่บ
คำข่าวซีใหญ่ๆหน่อยเนาะ
อืม โอ้คำใหญ่ๆนี่ผัก อันนี้ก็ฮ้องผัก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 พายเนาะผักพาย ที่อยู่ตามไร่ตามนาตามอันนั้นเก็บขึ้นมา แซ่บครับยุบตำบักหุ่ง ผู้ใดยังบ่ทันกินข้าวก็มาเด้อครับเด้อปลาทูทอด เหลืองๆ อาหารหลักเนาะ เมนูบ้านเรานี่แคบหมูกรอบๆเลยทอดใหม่ๆเลยพ่อแม่พี่น้อง นะ แคบหมูกรอบๆอืม ทอดร้อนๆกรอบๆข้าวเหนียวร้อนๆ อันนี้คืออัน มะเขือเนาะมะเขือทอด กับแกล้มของแม่บ้านเพิ่นแซ่บคักอืม
อืมแซ่บ
นี่ตำบักหุ่งแบบบ้านๆเราเลยพ่อแม่พี่น้องนะบ่ต้องใส่หยังหลายเลยนะ ทำปลาแดกตวงแค่นั้นน่ะ ก็อยู่ได้แล้ว แซ่บๆแล้ว ข้าวก็ร้อน <laughs> ตำบักหุ่งก็เผ็ด กับข้าว สุดยอดสุดยอด ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเด้อบ๊ายบาย